สวัสดีครับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru Tai นะครับคลิปนี้นะครับช่อง Kru Tai ติวเตอร์จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อม นะครับหรือแบบฝึกหัด 1.1 หน้า 4 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่ม 1 นะครับบทที่ 1 หรมและครนก่อนจะไปดูแบบฝึกเตรียมความพร้อมนะครับฝากกดติดตามช่อง Kru Tai ติวเตอร์นะครับและก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับในการมาลงคลิปในครั้งต่อไป แบบฝึกเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัด 1.1 ในหน้า 4 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะครับบทที่ 1 เรื่องหรมและครน นะครับ เตรียมความพร้อมข้อที่ 1 จงหา จำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม นะครับข้อที่ 1 15 เท่ากับ 5 คูณด้วยอะไร15 เท่ากับ 5 คูณด้วยอะไร 5 คูณอะไรได้ 15 ครับ เราจะได้ว่า 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 15 3 15 เพราะนั้นข้อที่ 1 15 เท่ากับ 5 คูณ 3 ข้อ 2 63 เท่ากับ 7 คูณอะไร 7 คูณอะไรได้ 63 63 เท่ากับ 7 คูณด้วยอะไร 7 7 49 7 8 56 7 9 63 เพราะนั้นข้อที่ 2 63 เท่ากับ 7 คูณด้วย 9 ข้อ 3 132 เท่ากับอะไรคูณด้วย 6 132 เท่ากับอะไรคูณ 6 อะไรคูณ 6 ได้ 132 ครับ มาลองพิจารณา 2 คูณ 6 เท่ากับ 12 ถ้าเติม 0 เข้าไป นะครับข้างหลัง 2 ก็เป็น 20 คูณ 6 ก็ต้องเติม 0 เข้าไปข้างหลังคำตอบ 1 ตัวก็จะเป็น 120 แล้ว ถ้าเป็น 21 คูณ 6 ก็ต้องเพิ่มไปอีก 6 ก็เป็น 126 ถ้าเป็น 22 คูณ 6 นะครับก็ต้องเพิ่มไปอีก 6 จาก 126 เพิ่มไปอีก 6 ก็เป็น 132 นะครับตามที่โจทย์ต้องการเพราะฉะนั้นข้อที่ 3 132 เท่ากับอะไรคูณ 6 ก็จะได้ว่า 22 คูณ 6 เท่ากับ 132 นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 3 132 เท่ากับ 22 คูณ 6 ข้อที่ 4 288 เท่ากับอะไรคูณด้วย 8 288 เท่ากับอะไรคูณ 8 อะไรคูณ 8 ได้ 288 เนาะเอาใกล้เคียงนะครับ8คูณอะไรได้ ใกล้เคียงกับ 20 หรือ 28 เราจะได้ว่า3คูณ8เท่ากับ 24 เพราะนั้นถ้าเติม 0 เข้าไปเป็น 30คูณ8ก็เติม 0 เข้าไปที่คำตอบก็จะได้ว่า 30คูณ8ก็เท่ากับ 240 ถ้า เติม 1 ก็เป็น 31 นะครับ เพิ่มขึ้น 1 ก็จาก 240 นะครับ 31 คูณ 8 ก็เป็น 248 ถ้าเป็นเติม 2 นะครับ 2 8 16 เพราะนั้นจาก 240 เพิ่มไปอีก 16 ก็เป็น 256 ถ้าเป็น 33 นะครับ คือเติม 3 เข้าไป204 30 คูณ 8 ได้ 240 แล้ว 3 คูณ 8 เป็น 24 เพราะนั้นก็บวกไปอีก 24 นะครับ บวกไป 24 ก็จะเป็น 64 นะครับ 30 คูณ 8 ได้ 240 3 คูณ 8 เป็น 24 เพราะนั้น 240 บวกกับ 24 ก็เป็น 264 ต่อไปถ้าเติม 4 นะครับ เป็น 34 คูณ 8 30 คูณ 8 ได้ 40 8 คูณ 4 เป็น 32 4 8 32 40 บวกไปอีก 32 ก็เป็น 72 ต่อไปลองเติม 5 นะครับ 30 คูณ 8 ได้ 240 5 คูณ 8 40 240 บวกกับ 40 ก็เป็น 280 ก็ยังไม่ถึง 288 ต่อไปลองเติม 6 นะครับ 30 คูณ 8 เป็น 240 6 คูณ 8 เป็น 48 เพราะนั้นก็บวกไปอีก 48 240 บวก 48 ก็เป็น 88 ดังนั้น 288 ก็จะเท่ากับ 36 คูณ 8 นะครับ ตอบ 36 คูณ 8 เพราะนั้นข้อ 4 288 เท่ากับ 36 คูณด้วย 8 นะครับ ข้อที่ 2 ข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใด ข้อ 1 56 หาร 9 ลงตัว 1 56 หาร 9 ลงตัว ถูกหรือผิดครับ 9 เท่าไหร่ได้ 56 9 5 45 9 6 54 9 7 63 ลงตัวไหมครับ จะได้ว่าผิดเพราะ 56 หาร 9 ได้ 6 เศษ 2 นะครับ 9 6 54 เศษอีก 2 จะเป็น 56 ข้อ 2 72 หาร 8 ได้ลงตัว 72 หาร 8 ได้ลงตัว 8 เท่าไหร่ได้ 72 8 8 64 8 9 72ใช่ไหมครับ ใช่เพราะฉะนั้นข้อที่2ตอบถูกเพราะ72หาร8เท่ากับ9นะครับ9 8 72ดังนั้น72หารด้วย8ได้ลงตัวเป็นคำตอบที่ถูก ข้อ3 2 8 12 24ขออภัยครับ2 8 12 14 15และ20นำไปหาร60ได้ลงตัว2 8 12 14 15และ20นำไปหาร60ได้ลงตัว2เท่าไหร่เป็น60 2 30 8เท่าไหร่เป็น60 12 5เป็น60 14เท่าไหร่เป็น60 15เท่าไหร่เป็น60 23เป็น60ถูกหรือไม่ถูกครับ คำตอบคือผิดนะครับเพราะ มีบางตัวที่นำไปหาร60ลงตัวและบางตัวที่หาร60แล้วไม่ลงตัวอย่างเช่น2นะครับไปหาร60ก็คือ2คูณ30ได้60 8เท่าไหร่เป็น60ไม่มีเพราะ8หารด้วย60ได้7เศษ4ก็คือ7 8 56เศษอีก4จะเป็น60นะครับ12ไปหาร60 12เท่าไหร่ได้60ก็ได้ว่า12 5เป็น60 14ไปหาร60ไม่ลงตัวเพราะ14หาร60ได้4 14คูณ14คูณ4ได้56นะครับ14คูณ4ได้56เศษอยู่4จะถึง60ดังนั้น14ไปหาร60ก็จะได้4เศษ4 15เท่าไหร่เป็น60 15 4เป็น60 20เท่าไหร่เป็น60 23เป็น60นะครับเพราะนั้น2 12 15และ20นำไปหาร60ลงตัวแต่ว่า8กับ14นำไปหาร60แล้วไม่ลงตัวโดย8หาร60ได้7เศษ4และ14ไปหาร60ได้4เศษ4นะครับที่อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่เพราะนั้นข้อที่3ตอบผิด ข้อ4 96และ120หารด้วย2 3 4และ12ได้ลงตัว96และ120คือ7 ดังนั้นพ่อแบ่งเงิน270 บาท ข้อที่ 1 ตอบ 270 บาท ข้อ 2 พ่อค้าจัดมะม่วงกองละ 4 ผลขายไป 37 กองพ่อค้าขายมะม่วงกี่ผล พ่อค้าจัดมะม่วงกองละ 4 ผลขายไป 37 กองพ่อค้าขายมะม่วงไปกี่ผล วิธีทำก็คือพ่อค้าจัดมะม่วงกองละ 4 ผล ขายไป 37 กอง ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ4คูณ37นะครับเท่ากับจำนวนเป็นผล ซึ่ง4คูณ37มีค่าเท่ากับ148นะครับดังนั้นพ่อค้าขายมะม่วงไป148 ผลข้อที่ 2 ตอบ148 ผล ข้อ 3 แม่ค้าขายห่อหมก20 ห่อได้เงิน500 บาท แม่ค้าขายห่อหมกห่อละกี่บาท วิธีทำแม่ค้าขายห่อหมกได้เงิน500 บาท นะครับแม่ค้าขายห่อหมกจำนวน20 ห่อ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ500หาร20นะครับซึ่งจะได้ว่า0ตัด0ก็จะเหลือ50หาร2นะครับ50หาร2 2เท่าไหร่ได้50ก็จะเป็นนะครับ2คูณ 2คูณ25เท่ากับ50เพราะฉะนั้น500หาร20ก็จะเท่ากับ25บาท ดังนั้นแม่ค้าขายห่อหมกห่อละ25บาทข้อที่3ตอบ25บาทนะครับ ข้อ4แก้วตาออมเงินวันละ10บาทเป็นเวลา8วันแก้วตา ออมเงินได้กี่บาท แก้วตาออมเงินวันละ10บาทเป็นเวลา8วันแก้วตาออมเงินได้กี่บาท วิธีทำแก้วตาออมเงินวันละ10บาท เป็นเวลา8วัน จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ10คูณ8นะครับเท่ากับ คำตอบเป็นบาท10คูณ8ก็เท่ากับ80บาท ดังนั้นแก้วตาออมเงินได้80บาทข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับตอบ80บาทก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกันเอาไว้หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถสอบถามไว้ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ